ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ลงคลิปไปนะครับ ก็ระมัดระวังไว้นะครับ ผมคิดว่าเขาน่ากลัวเหมือนกันนะครับ Bitcoin test ไม่ผ่าน 20,000 นะครับ แล้วก็มีการทุบย่อลงมานะครับ วันนี้ผมก็ลงคลิปไปหลายคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าเกิดคนไหนได้ยินคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ คลิปผมทำวันละหลายคลิปนะครับ ทีนี้ก็ลองไล่ดูได้นะครับ อาจจะไม่ได้บอกว่าคลิป 1 คลิป 2 คลิป 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวของ Bitcoin ด้วยกัน ผมคิดว่าน่าจะทุบได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ วิเคราะห์ลูน่าไปแล้วนะครับลูน่าก็เช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะบินลงมาแถวๆอย่าประมาทนะครับแถวๆ2.35 นะครับ คุณอาจจะซื้อตรงนี้ปั๊บคุณอาจจะขาดทุนประมาณ 50-60% ได้เลยนะครับระมัดระวังนะ ไปไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันยินดีด้วย แต่ถ้าเกิดคนไหนที่จะซื้อเนี่ย ผมไม่ใช่ผู้แนะนำในการลงทุนนะ ถ้าเป็นผมเนี่ยมี 100 บาท ผมอาจจะหย่อนไปก่อน 10 บาทก็ได้ ขึ้นไปผมก็ซื้อซื้อ ถ้าลงมาอย่างน้อยอีก 90 บาท ผมได้ตั๋ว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 อย่างน้อยค่าเฉลี่ย ผมมีโอกาสเมื่อเด้งขึ้นผมก็ขาย แต่แล้วแต่ว่าคุณจะลงทุนสั้นยาวแค่ไหนนั้นผมไม่ทราบนะครับ นี่คือกองแนวคิดสำหรับตัวทุกตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องรู้นะ แต่คลิปนี้จะมารู้สึกว่า Bitcoin กรณีนี้ถ้าขึ้นไม่ว่ากัน แต่ถ้าลงมาเนี่ยใครๆก็เดาได้แบบนี้ แต่ผมก็จะมาบอกให้ฟังว่าในมุมมองส่วนตัวนะครับบนโลกของ Bitcoin ไม่มีใครเก่งไปกว่าใคร ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีหรือนักลงทุนระดับโลกนะครับ ยิ่งเราประกาศว่า ลงทุนอย่างนู้นเท่านู้นเท่านี้ ลงทุนด้วยประเทศอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็คนที่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เทขายคุณยับเลยนะครับ หมายความว่าก็จะแทง short จนหมดตัวเลยนะครับ แล้วก็เมื่อคุณหมดปั๊บเนี่ยก็ราคาก็จะเด้งขึ้นอย่างรุนแรง มันไม่จะได้ตั้งหลักให้คุณมาซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งก็เหมือนกับที่เราผมเทรดบางครั้งเนี่ยล้างพอร์ตไปเลยสุดท้ายพอจะเติมเงินมันดึงขึ้นกลับพอเติมเสร็จปั๊บเข้าปั๊บเอาสุดท้ายก็ลงต่อนะครับ สรุปก็หมดอีกนะครับนี่คือแล้วแต่นี่คือเอา feeling ตัวเองมาบอกนะครับ แต่ยังไงก็อย่าประมาทแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ขึ้นไปไม่ว่ากันนะครับ ขึ้นไปไม่ว่ากัน แต่ผมกลัวเป็นสองแท่งแบบนี้ นะครับ แท่งเทิงเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามานะ แดงๆนี้ระวังไว้นะครับ ตรงนี้ไว้ผมก็ไม่อยากพูด แล้วก็ตรงนี้มันมีโอกาสนะครับเพื่อนๆถ้าตัวนี้มาเล่นข้างล่างนี่หนาวแน่นะครับ โอเคนะครับ หนาวแน่ เดี๋ยวไปดู time frame ของ day MACD นะครับ เป็นไงบ้าง สัปดาห์ สัปดาห์ก็ขึ้นสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ time frame อื่นๆเนี่ยค่าเฉลี่ยอะไรเนี่ยมันบอกว่ามันต่ำมากๆเลยนะครับ แต่ time frame S1 เนี่ยบอกว่าจะลงอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ บอกว่าจะลงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวของ time frame ของ 1 เดือนนะ1เดือน เนี่ยตอนนี้เราต้องคิดให้ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่เออมันขึ้นอยู่18,000 19,000จะไป25,000จะไป30,000นะครับ เราต้องวางแผนแล้วว่าตอนนี้ที่เราจะซื้อเนี่ย เราจะทำไง ถ้าเราเข้าตรงนี้สมมติว่า 100%นะครับ จากยอดบนตรงนี้เป็นศูนย์นะ เอาเป็นศูนย์แล้วกันจากฐาน 3,000 ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเราจะเข้าเนี่ย สมมุติว่า ตรงนี้ ลูกศิษย์ส่งการบ้านอยู่นะ ตรงนี้ 80% ตรงนี้ 20% ถ้าเราซื้อเนี่ยเรารอได้ไหม 20% มันนานเกินไหม20 วันไหมที่เราต้องแพ้ หรือเราซื้อปั๊บเนี่ยมันขึ้นเลยอีก8คือเราชนะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแทงลงเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นไปเราก็แพ้นะครับ ดังนั้นแล้ว ก็ไม่มีใครบอกคุณได้นะครับอันนี้คือแนวคิด แต่ถ้าเกิดว่าเรามองภาพใหญ่นะครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่แล้ว คุณต้องมองให้ขาดจริงๆนะขาดในที่นี้หมายความว่าเอาละฉันจะไม่ซื้อก่อน ฉันจะรอ หรือฉันจะถัวหรือฉันจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่บอกไว้ว่า ก็น่ากลัวเช่นกันนะครับ ถามว่าถ้ามีโอกาสย่อลงมาโซนไหน ผมก็คิดว่าแนวนี้ก็เช่นกันนะ ระวังทำไส้นะเพื่อนๆนะ ระวังไว้นะครับ มันโหดนะ 15,000 หรือว่า 9,000 นี่แหละ ถ้าลงมานะ ถ้าไม่ลงมาไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือผมเดานะครับ ไม่คือทำคลาสนะครับใครๆก็พูดได้นะ พูดไปเรื่อยนะ ขึ้นมาก็บอกขึ้นขึ้นลงก็ขึ้นตามนั้นนั้นผมก็เข้าใจนะครับ แต่นี่คือ ระวังหลุดนะ เดือนนี้จริง ๆ เลยนะครับ พูดจริง ๆ นะครับ ตามเดือน สัปดาห์ 5 วัน คือ time frame เล็กๆมันขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ time frame เดือนเนี่ย มันยังไม่ทำจุดกลับตัว ถ้ามันทำจุดกลับตัวเนี่ย มันก็ต้องยืนเหนือตรงนี้ครับเพื่อนๆนะ ประมาณ 3 คือจุดกลับตัวเนี่ยมันต้องยืนเหนือประมาณสัก 25,000นะครับเนี่ยมันจะบีบเส้นนี้กดลงเรื่อยๆเรื่อยๆมันกดกดจนตายเลยนะครับเนี่ยกดลงเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้ขึ้นขึ้นกลับไป test ไม่ผ่านเนี่ยเส้นนี้สำคัญ ถ้าคุณอยากจะแลบลงมาเนี่ยตัวนี้18,500ตรงนี้ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็ทุบลงนะครับ ถ้าเราดูตามเดือนเนี่ยคุณจะคิดยังไงต่อ กับการที่รัฐบาลหรือต่างประเทศหรืออะไรที่ยังไม่ยอมรับนะครับถ้าลงธนาคารนะผมไม่รู้ นะครับ หรือคุณจะคิดว่ามันจะตบขึ้นไปแล้วแดงเลย เขียวเลย แสดงว่าเราต้องมาหาว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้นี่คือเป็นจุดรับตรงนี้นะครับ เดือนนี้มันขึ้นไปไม่ผ่านนะครับ แต่เราก็กลัวว่าจะเป็นลักษณะ pattern เป็นแบบนี้ได้เช่นกัน พับแต่เราวัดลงมาถ้าย่อนะถ้าไม่ย่อไม่เป็นไร หรือจะมองว่าแท่งนี้รับอยู่แล้วนะครับ รับอยู่เต็มเหนียวแล้วนะครับ อีกไม่กี่วัน อีกวัน 20 กว่าวัน 30 วันจะเป็นตรงนี้จะเป็นสีเขียวหรือไม่ จับขาหลอกหรือไม่ หรือคุณจะคิดว่าแดงลงมา ดังนั้นแล้วมาหาแนวกันนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสย่อ ถ้าย่อตรงนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ก็บิตคอยจะย่อลงมาปรับฐาน เอาแค่ว่าเดือนนี้คุณคิดว่ามันจะหลุดหรือไม่แค่นั้นเอง จบนะครับ นี่คือพูดตรงๆนะครับ หรือว่าจะเริ่ม reset ใหม่แต่แถวโซน 5,000 8,000 บางคนบอกโอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก ก่อนหน้านี้เงียบหายหมดแล้วว่าเหรียญตัวนู้นจะขึ้นเท่านู้นเท่านี้จะบอกว่าเออมันต้องเท่า market cap นะ อย่างรุ่นนี้นะครับ ดังนั้นแล้วก็คิดใหม่นะครับ เพราะว่า บิตคอยมันก็ลงได้ไม่จำเป็นต้องไปเท่ากับบิตคอยนะครับ ก็ฝากไว้คิดแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดย่อลงมานะครับ ไม่ต้องคิดว่า กองทุนก็ล้มเจ๊งกันหมดทีใช่ครับมันทำให้เจ๊งให้ล้มนะครับเพราะมีอีกฝั่งที่เขาแทงลงนะครับอย่าคิดว่าคุณแทงขึ้นคนเดียวกำไรนะครับคนเขาแทงลงเขาก็อยากมีกำไรบ้างนะครับแต่คนไหนที่รู้เครื่องไม้เครื่องมือเหมือนคนติดดอยบิตคอยอยู่แถวแถวโซนสมมุติว่า50,000อันนี้ผมพูดง่ายนะแต่ผมไม่ได้ทำแบบนั้นหรอก แถวแถว50,000 60,000เนี่ย ถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยเขา short sell นะนี่คือพูดแบบง่ายนะตรงนี้ก็อาจจะขาดทุนก็ลงทุนไป100,000ตอนนี้ลงมาเหลืออาจจะขาดทุน90,000นะครับเหลือ10,000ถ้าลงมาตรงนี้ก็อาจจะกำไรแบบลงทุนไป10,000ก็อาจจะกำไรเป็น900,000ก็ได้อะไรแบบนี้ครับเพราะมันเป็นไปได้เพราะว่าหรือเป็นล้านก็ได้เพราะว่าการ short sell เนี่ยถ้าเกิดเลเวอเรจเยอะๆเนี่ยมันจะลงหนักแล้วก็เราจะกำไรแล้วก็ปิดตามกำไรตรงนี้นะครับปิดกำไรในขา short แล้วก็เปิด follow buy นะครับแล้วไม้ที่เราอยู่สูงๆนี่เราสามารถถัวเฉลี่ยต้นทุนลงมาได้ใน spot นะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะวางแผนแบบไหนนะอันนี้คือแนวคิดเล็กๆน้อยๆก็ไปลองคิดต่อแล้วกัน นะครับโอเคนะครับวัดกันใจกันนะครับผมว่ามีโอกาสไปต่อหรือไม่นะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ